สวัสดีจ้า วันนี้เอาไม้โบราณมาฝากจ้ะ ต้นไม้โบราณ นี่ ให้ดู ต้นอะไรเอ่ย นี่ ลูกละโยงละยางเลยนู่นลูก นู่นจ้าลูกมัน อยู่ตรงสูง ไม่ได้กินง่ายนะจ๊ะ ถ้าไม่สุกตกลงมาก็ไม่ได้กินจ้ะ นี่ บอกให้ก็ได้คือ ลูกมะตูมจ้า มะตูมไม้โบราณจ้า หากินยากแล้ว นี่ นี่จ้า ลูกของเขามีลักษณะแบบนี้ ที่ว่าอ่อนๆอ่ะ ฝานฝานฝานตากแดดแล้วมาต้มน้ำมะตูมนะจ้ะ นี่เลยลูกแบบนี้เลย นี่จ้า หอมมากเลยจ้ะ มาเดี๋ยวผ่าให้ดูนะ ว่าลูกเป็นยังไงทั้งในเป็นยังไง เดี๋ยวจะผ่าให้ดูจ้า ผ่าได้เลย ตึ๊บ นี่ เนื้อข้างในจะฟูฟูเหลืองๆ หอมมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้น้องสีนวลก็จะกินด้วยอีก นี่ เดี๋ยวชิมให้ดูนะ นี่จ้ามะตูม นี่ ผ่าออกมาแล้วเป็นลักษณะนี้จ้า หอมมาก หอมหวานเลยล่ะ นี่ ไม้โบราณจ้า หากินยากแล้วนะจ้า นี่ ลูกแบบนี้ ฟูฟูเนื้อฟูฟูมียาง นี่ นี่ต้นต้นต้นของน้า มาขอเขากิน <laughs> ยาง
โบราณ
อืม หวาน หอมด้วย มีใครเคยกินบ้างเอ่ย หอมมาก อืม อร่อยไหม ลองไหม หากินยากแล้วนะ เพราะไม่ค่อยมีคนปลูกแล้วจ้ะ นี่ หอมมาก นี่
หายากนะ
อืม หายากมากเลย อืม อร่อย อยากเก็บไปให้เด็กๆกินบ้าง ไปละจ้า วันนี้เอามะตูมมาฝากจ้า ไม้โบราณ หอมหวานมาก ถ้าใครเคยกินนะ จะรู้สึกว่ามันอร่อยมาก แต่ว่าถ้าคนไม่เคยกินนี่ต้องไปหามากินเลยนะ นี่หอมมากมาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระด้วยนะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย